สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและผู้ที่ศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกทุกท่านนะครับผม อ่านะครับวันนี้นะครับอ่าถือฤกษ์งามยามดีนะครับมาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับพอดีว่าผมได้เช่าหนังสือรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยมานะครับหนึ่งเล่มนะครับอ่าหนังสือรุ่นนี้นะครับจัดสร้างทั้งหมดเพียง ห้าพัน เล่มเท่านั้นนะครับอ่าหมายเลขที่เห็นด้านหน้านะครับจะเป็นหมายเลข run number ของหนังสือนี้นะครับ ผมเช่ามาเองผมก็ยังไม่ไม่ได้เปิดดูเหมือนกันนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับอย่างที่เกริ่นไปข้างต้นแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาแกะหนังสือ รวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยเล่มนี้กันนะครับตั้งแต่ผมเช่ามาผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับว่ารูปร่างลักษณะของหนังสือเล่มนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ผมขออนุญาตนะครับ ผมจะต้องแกะด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า หนังสือเล่มนี้มีราคา หลักพันเลยนะครับ ผมก็ลุ้น ผมก็ลุ้นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ เราต้องค่อยๆแกะ หนังสือของหลวงพ่อรวยนะครับผม ผมเห็นรุ่นแรกเลยนะครับรุ่นแรกเลยนะครับที่ออกวัดตะโกนะครับจะเป็นเล่มสีน้ำเงินนะครับ ราคาตอนนี้นะครับออกวัดณตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่ รู้ว่าหลักพันนะครับแต่ ปัจจุบันนี้นะครับ ซื้อหากัน น่าจะหลักหมื่นแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเฉพาะหนังสือแค่หนังสือนะครับก็จะไปถึงหลักหมื่นได้นะครับ อนาคตของเล่มนี้ผมก็ว่าน่าจะไม่หนีกันนะครับผม แต่หลักๆเลยซื้อมาเพื่อศึกษานะครับศึกษาวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ว่ามีตำหนิมีโค้ดลักษณะเหรียญเป็นยังไงคือหนังสือเล่มนี้จะบอกทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ป้ายแดงเลยนะครับเล่มนี้ ตั้งแต่เช่ามา ไม่เคยแกะเลย ต้องแกะด้วยความระมัดระวังเพราะหนังสือแพงมาก <laughs> ถ้าหากมีพี่ๆหรือเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ อ่า ตอนนี้ที่ตัวผมเองผมมีเพียงแค่หนึ่งเล่มนะครับ เพราะว่าจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ มีสร้างแค่ ห้าพัน เล่ม แล้วที่สำคัญคือผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ ที่วัดตะโกด้วยนะครับผม โอ้นี่ เห็นไหมครับ ความสวย อันนี้จะเป็นรวบรวมวัตถุมงคลยอดนิยมนะครับ ของหลวงพ่อรวยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้านะครับ นี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ อ่า หน้าปกนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ จะเขียนว่ารวมภาพสุดยอดวัตถุมงคลเหรียญปี สองห้าหนึ่งสาม ถึง สองห้าหกศูนย์ นะครับผม อ่า จัดทำโดยบอยวิเศษนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้จะเป็นพระมงคลสิทธาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับผม ไอออกวัตโกนะครับ อันนี้คือราคานะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ราคานะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มนี้นะครับ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นผมจะต้องค่อยๆ ดูแพ็กเกจครับ คือดีมากครับ ดีมากครับ แล้วผ่านพิธีปลุกเสกด้วยนะครับผม อ่า นี่จะเป็นหน้าปกนะครับ หน้าปก มีจำนวนหน้าทั้งหมด เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ มีประมาณ สี่ร้อย หน้าครับ อ่า ประมาณ สี่ร้อย หน้านะครับ หนังสือเล่มนี้ อันนี้จะเป็น สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ อ่า อันนี้นะครับจะเป็นเลขโค้ด มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้จะเป็นเลขโค้ดนะครับ สามสี่หนึ่งศูนย์ เลขโค้ดนะครับ จะสร้าง ห้าพัน เล่มเท่านั้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมเองก็ตื่นเต้นมากนะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อ่า อันนี้จะเป็นสารบัญนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ ในหนังสือก็จะบอกรายละเอียดนะครับผม อ่า เหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นด้านล่างนี้จะบอกรายละเอียดว่า เป็นเนื้ออะไรนะครับ แล้วจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ เป็นข้อมูลที่ดีมากนะครับ อันนี้นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะครับ นี่ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับ ว่ามีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดกี่เหรียญ เป็นเหรียญเนื้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ อ่า แล้วก็จะมีการบอกโค้ดด้วยนะครับว่า อ่า ตรงนี้นะครับเป็นโค้ดนะครับ เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เวลาไปเช่าหานะครับ เหรียญนะครับ ลักษณะโค้ดเราสามารถจดจำและนำไปใช้ได้จริงนะครับผม เหรียญบางเหรียญ เหรียญบางรุ่นนะครับ รุ่นเก่าๆ บางคนอาจยังไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ไม่ได้มีความรู้ไปซะ ครบ ครบทุกรุ่นนะครับผม แต่ มีหนังสือเล่มนี้ผมก็ น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ เพราะว่าเหรียญบางรุ่น เรา เราไม่เคยเห็น เราก็ไม่กล้าเช่าหานะครับ แต่พอมีหนังสือเล่มนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วครับ ความรู้น่าจะเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับผม นี่จะเป็นเม็ดกระดุมนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเหรียญปีใหม่ๆบ้างนะครับ อ่า นี่จะเป็นเหรียญแอปเปิลนะครับ จะบอกหมดนะครับว่าโค้ดหมายเลขนะครับ มีรูปร่างลักษณะยังไงนะครับ เอาไว้จดจำนะครับ นี่ อันนี้รุ่น เหรียญรุ่นรวยพันล้านนะครับ เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงพ่อรวยเลยนะครับผม มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เหรียญเนื้อทองคำของรุ่นรวยพันล้าน อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ราคาทะลุหลักล้านแล้วนะครับผม แล้วก็จะไล่มาเป็นเนื้อทองแดง อันนี้จะเป็น เหรียญ อ่า ดุษฎีนะครับ ดุษฎีบัณฑิตนะครับ กิตติมศักดิ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าปกนะครับ รวยทันใจ อ่า อันนี้เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื้อทองคำนะครับ จะมีบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นปี หกสิบ นะครับ รวยพญาไก่นะครับผม รุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงพ่อนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นใบขออนุญาต จัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ของแต่ละรุ่นนะครับ อ่า หนังสือเล่มนี้ จะประมาณนี้นะครับ แพ็กเกจนะครับ โดยรวม อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ด้านข้างครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ แพ็กเกจโดยรวมถือว่าโอเค โอเคมากเลยครับ ถือว่าโอเค คุ้มค่ากับราคานะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ จะมาคู่กันอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นซองนะครับ ซองใส่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อผมได้นะครับผม ยังไงผมก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจใน ในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อ่า ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ